เรื่องราวส่วนใหญ่ในวิดีโอเกมนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับหนังเรื่องหนึ่งที่พวกเราชอบดูกันไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือว่าละครทั่วไปส่วนใหญ่แล้วตอนจบเนี่ยพระเอกของเราก็จะชนะเสมอและจัดการกับตัวร้ายได้แต่สำหรับวิดีโอเกมนั้นมันก็ยังมีบางเกมนะครับที่ตัวร้ายเนี่ยสามารถเอาชนะตัวละครเราได้แล้ววันนี้เราจะมาดูกันนะฮะว่ามีตัวร้ายตัวไหนในเกมบ้างที่สามารถเอาชนะตัวละครของเราในตอนจบของเกมได้ตอนนี้ช่องเราก็มีปุ่มสมัคร Membership แล้วนะฮะถ้าใครที่อยากสมัครแล้วได้รับน้องไก่สายฟ้าน่ารักไปเลี้ยงก็กดสมัครได้เลยสำหรับข้อมูลตรงนี้ผมได้อิงบางส่วนนะครับมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะฮะถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับและคำเตือนคลิปนี้มีการ spoil อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยดูไม่เคยเล่นก็ปิดคลิปนี้ทิ้งได้เลยนะฮะเอาล่ะถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย โจเซฟซีดจาก Far Cry 5 โจเซฟซีดหนึ่งในตัวร้ายที่หลายคนบอกว่าเขาคือตัวร้ายที่น่าจดจำที่สุดของเกมในภาคนี้เลยโดยท่าทางการกระทำที่สื่อออกมานั้นมีเป้าหมายอย่างชัดเจนถึงแม้ว่าการกระทำของเขาเนี่ยจะออกไปในทางที่ไม่ดีก็ตามแต่สิ่งที่เขาทำนั้นมันคือความจริงทั้งหมดและในเกม Far Cry 5 นั้นมันก็แสดงฉากจบที่เรียกว่าตบหน้าคนเล่นชนิดที่ว่าหักมุมแหกโค้งลงข้างทางหัวทิ่มชนเสาไฟฟ้ากันเลยโดยในเรื่องของเกม Far Cry 5 นะฮะจะเล่าถึงตัวเราที่เป็นรองนายอำเภอที่เพิ่งมาทำงานใหม่ในเมืองโฮปคันทรีรัฐมอนทานาที่มีหน้าที่ต้องตามจับนักเทศชื่อดังอย่างโจเซฟซีดที่กำลังเผยแพร่แนวคิดวันสิ้นโลกให้กับผู้คนในเมืองนั้นหลายๆคนอาจจะคิดว่าการกระทำของพี่แกเนี่ยมันก็คือคนบ้าคนหนึ่งที่โม้ไปเรื่อยเปื่อยแต่พอถึงตอนจบกลายเป็นว่าสิ่งที่พี่แกพูดนั้นดันทะลึ่งกลายเป็นจริงทุกอย่างเลยมันทำให้คนเล่นรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเป็นสิ่งที่ผิดและท้ายที่สุดนะฮะโลกใบนี้ก็ถูกทำลายด้วยระเบิดนิวเคลียร์ตามที่พี่แกเนี่ยทำนายไว้เลยเรียกได้ว่าเป็นตัวร้ายที่ชนะตอนจบได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลย อัลเบิร์ต เวสเกอร์จาก Resident Evil อัลเบิร์ต เวสเกอร์นะฮะก็คือตัวร้ายที่หลายๆคนต่างก็บอกว่าเป็นตัวร้ายที่ร้ายเกินบรรยายทั้งเล่ห์เหลี่ยมฉลาดเกมโกงและเอาตัวรอดเก่งถึงตัวพี่แกจะไม่ได้ออกมาทุกภาคแต่สิ่งที่พี่แกทำนั้นมันก็ประสบความสำเร็จในหลายเรื่องเลยอย่างใน Resident Evil 1 ก็คือการหลอกหน่วยสตาร์ให้มาที่คฤหาสน์สเปนเซอร์เพื่อเก็บข้อมูลการใช้งานอาวุธชีวภาพที่หลุดออกมาก่อนจะหนีไปพร้อมกับข้อมูลต่อมาก็คือในภาคโค้ดเวโรนิก้าก็คือเวสเกอร์เนี่ยมันแอบไปสร้างความวุ่นวายบนเกาะร็อกฟอร์ดเพื่อจะไปชิงไวรัสเวโรนิก้าสุดท้ายแล้วแกก็ได้ศพของสตีฟเนี่ยไปสกัดเป็นเชื้อไวรัสได้แล้วก็ภาค 4 นั้นเวสเกอร์เป็นคนที่ส่งเอดาไปที่หมู่บ้านกลางป่าเพื่อไปขโมยเชื้อไวรัสลาสพากัสจากพวกลอสอิลูมินาดอสและก็ทำสำเร็จอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นตัวร้ายที่ประสบความสำเร็จในแผนการเป็นอย่างดีคนหนึ่งในวงการเกมเลย เวอร์จิลจาก Devil May Cry 5 เวอร์จิลเนี่ยก็คือหนึ่งในตัวร้ายที่หลายคนชื่นชอบทั้งความเท่สุขุมนุ่มลึกเป็นหนึ่งในตัวร้ายที่น่าค้นหามากๆตัวแกนั้นปรากฏครั้งแรกใน Devil May Cry ภาค1นะฮะแต่มาในรูปแบบของวิญญาณที่ถูกมุนดัสดึงมาจากนรกและเข้ามาต่อสู้กับดันเต้ต่อมาแกก็ได้โผล่มาในภาค 3 แล้วก็ภาค 4 จนถึงภาคที่ 5 ก็คือภาคล่าสุดโดยเรื่องราวของเกมภาคนี้นะครับจะเป็นการเล่าเรื่องต่อจากภาค 4 ที่เนโรเนี่ยได้เป็นนักล่าปีศาจและก็จู่ๆก็มีชายปริศนามาดึงแขนของเขาไป พร้อมกับราชาปีศาจที่มีชื่อว่ายูริเซนที่มาพร้อมกับต้นไม้ปริศนาในเมืองเรดเกรฟที่ออกมาฆ่าคนในเฮี้ยน แน่นอนนะฮะว่ายูริเซนเนี่ยก็คือเวอร์จิลที่ยังไม่ตายจากภาคแรก และก็ได้ใช้พลังของดาบยามาโตะที่อยู่ในแขนเนโร แยกร่างมนุษย์กับปีศาจออกมาจากกัน เพื่อปลุกพลังปีศาจและปลูกต้นไม้ปีศาจขึ้นมา สุดท้ายพี่แกก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้เพราะกินผลไม้ปีศาจเข้าไปเรียกได้ว่าเป็นตัวร้ายที่ทำแผนการสำเร็จได้จริงๆ แถมยังมีชีวิตอยู่ไม่ตายแบบตัวร้ายตัวอื่นอีกด้วยนั่นเองนะฮะ เหล่าภูตผีวิญญาณจากเกม Project Zero Two Crimson Butterfly Project Zero Two Crimson Butterfly นั้นเป็นเรื่องราวใหม่ของตัวละครใหม่ ซึ่งในภาคนี้เราจะได้รับบทเป็นมิโอะอามาคุระพี่สาวที่ต้องปกป้องน้องสาวฝาแฝดที่หลงเข้าไปในหมู่บ้านมินาคามิที่เต็มไปด้วยวิญญาณ ก่อนที่น้องสาวของเธอที่มีชื่อว่ามายุจะหายตัวไป เธอเนี่ยก็เลยต้องตามหาแล้วก็ช่วยน้องสาวสุดชีวิต โดยไม่หวาดกลัววิญญาณที่มาขัดขวางเลย ซึ่งวิญญาณร้ายทั้งหมดที่อยู่ในหมู่บ้านก็คือตัวร้ายของภาคนี้นั่นเองนะฮะ และสิ่งที่เหล่าวิญญาณในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นตัวร้ายหลักของภาคนี้ต้องการก็คือ ให้สองพี่น้องมาประกอบพิธี Crimson Sacrifice Ritual หรือพิธีการฆ่าฝาแฝดเพื่อเปิดประตูนรก คือการที่เปิดประตูนรกนะก็เพื่อที่จะให้วิญญาณของผีที่อยู่ในหมู่บ้านที่เป็นคนที่ตายเนี่ยไปสู่สุคตินั่นเองนะครับ ซึ่งพิธีนี้ก็คือต้องการให้พี่น้องฝาแฝดคนใดคนหนึ่งเนี่ยฆ่าอีกฝ่าย เพื่อดวงวิญญาณทั้งสองเนี่ยจะได้รวมเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งวิธีนี้นะฮะก็เคยเกิดขึ้นมาในครั้งอดีต ก็คือจะมีพี่น้องฝาแฝดอยู่คนหนึ่งที่ผู้ที่เป็นพี่สาวนะครับได้ทิ้งน้องไปทำให้พิธีการเนี่ยเกิดความผิดพลาด และก็ทำให้น้องสาวเนี่ยเกิดความแค้นและเป็นวิญญาณอาฆาต ก็เลยฆ่าคนในหมู่บ้านพร้อมกับกักขังวิญญาณทั้งหมดไว้ที่นั่นเลย ซึ่งตอนจบที่แท้จริงที่เราได้เล่นเป็นมิโอะเราเนี่ยจะต้องบีบคอมายุด้วยมือทั้งสองข้าง เพื่อให้พิธีกรรมเนี่ยเสร็จสมบูรณ์ และก็ปลดปล่อยวิญญาณทั้งหมู่บ้านไปสู่สุคติ ถือว่าเป็นตอนจบที่ปวดตับสุดๆ แถมตัวร้ายก็ยังทำแผนการของตัวเองสำเร็จอีกด้วยนะ รัฐบาลจาก Red Dead Redemption หนึ่งในเกมที่ครองใจเหล่าแฟนๆทั่วโลกมาแล้ว ด้วยระบบ gameplay และก็เรื่องราวของเกมที่ชวนให้ติดตามติดหนึบได้ทั้งวัน โดยตัวเกมจะพูดถึงชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจอห์นมาสตัน อดีตอาชญากรที่เขาได้รับการอภัยโทษจากรัฐบาล โดยมีข้อแม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะต้องเข้าไปจัดการกับแก๊งของตัวเองให้หมด ซึ่งจริงๆนะฮะไอรัฐบาลนี่แหละก็คือกลุ่มคนที่เห็นแก่ตัวและอยู่เบื้องหลังเรื่องราวครั้งนี้ โดยตลอดทั้งเกมเนี่ยจอห์นเนี่ยพยายามที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อชดเชยการกระทำในอดีตที่เขาเคยทำลงไปจนสุดท้ายแล้วเขาก็สามารถเปลี่ยนตัวเองและเป็นคนดีได้ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับรัฐบาลเนี่ยก็เกิดกลับใจขึ้นมา แล้วก็บอกเหตุผลว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันยังเหลือสมาชิกแก๊งคนสุดท้ายนั่นก็คือตัวเรา ก็เลยสั่งให้คนของรัฐบาลบุกมาถึงบ้าน แล้วก็ระดมยิงปืนใส่ที่ตัวละครของจอห์นมาสตันจนตัวเขานั้นต้องตาย เพื่อปกป้องลูกและก็เมียตัวเอง ซึ่งฉากนี้เนี่ยทำเอาคนเล่นอ้าปากค้างไปเลย ถือว่าเป็นฉากจบที่ปวดตับและตัวร้ายชนะไปอย่างหมาหมู่เลย เสียงปีศาจจากเกม Shadow of the Colossus ยักษ์โคโลซัสและเสียงปีศาจคือหนึ่งในสิ่งที่เหล่าคนเล่นจะต้องเจอในเกมภาคนี้ โดยมันจะคอยชี้นำทางเราให้ไปพบกับความเจ็บปวดแล้วก็ความตาย เรื่องราวในเกมนี้จะพูดถึงชายหนุ่มวันเดอร์ที่ต้องการจะช่วยแฟนสาวของตัวเองให้ฟื้นขึ้นมาจากการหลับไหล โดยภารกิจของเขาก็คือการขโมยดาบจากหมู่บ้าน แล้วก็ไปฆ่ายักษ์ตามสถานที่ต่างๆ โดยมีเสียงปริศนาที่คอยชี้นำและบอกสิ่งต่างๆให้รู้ตลอดทั้งเกม และแน่นอนนะฮะว่าฉากสุดท้ายตัวเกมก็เหมือนตบหน้าเราอย่างแรงเลย และบอกว่าสิ่งที่วันเดอร์ทำไปทั้งหมดนั้นมันคือความผิดพลาด ซึ่งในเสียงที่เราได้ยินนั่นแหละมันก็คือเสียงปีศาจที่ถูกยักษ์โคโลซัสปิดผนึกไว้ แน่นอนนะฮะว่าการฆ่ายักษ์มันก็คือการปลดปล่อยปีศาจให้หลุดออกมา ถึงตัวเราจะทำผิดพลาดแต่ปีศาจมันก็ยังรักษาสัญญาไว้ ในการคืนชีพให้แฟนสาวเรา ถึงจะต้องแลกมาด้วยชีวิตและความตายของเราก็ตาม สุดท้ายปีศาจก็ชนะพระเอกตายนางเอกรอด คือเป็นอะไรที่โคตรพีคหักมุมสุดๆไปเลย แน่นอนนะฮะว่าเกมแต่ละเกมที่ทางผู้พัฒนาสร้างขึ้นมา เขาก็มีเหตุผลที่ต้องสร้างตัวละครเหล่านี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้เหล่าคนเล่นจดจำในความโดดเด่นของตัวละครนั้นๆ ไม่ว่าตัวละครนั้นจะมีบทบาทการกระทำที่เจ็บแสบ หรือความชั่วร้ายที่ได้ทำแค่ไหนก็ตาม แต่นั่นมันก็คือสีสันและความสนุกของตัวเกม และตัวละครเหล่านั้นแหละก็เลยกลายเป็นตำนาน และเป็นที่จดจำของเหล่าเกมเมอร์ทั่วโลก ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้พวกเรา G-Content ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีฮะ